สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแคทนะคะ แล้วก็ทีมงาน Antonio อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแคทก็มีทรัพย์ที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะคะ มานำเสนอกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แคทพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ซอยไทยร่มเกล้านะคะอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่คิดว่าอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับประเภทธุรกิจอพาร์ตเมนต์นะคะ หรืออยากจะลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจอพาร์ตเมนต์เรียกว่าห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยค่ะ จะเป็นยังไงนั้นตามมาชมกันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะแคทก็พาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กันที่ Happy House Apartment นะคะ ซึ่งที่ตั้งก็อย่างที่บอกไปเลยนะคะ ว่าอยู่ในซอยไทยร่มเกล้านะคะอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเนาะแล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังแคทเนี่ยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอ่าอพาร์ตเมนต์ของทางที่นี่เลยนะคะ ที่ดินของที่นี่นะคะ ขนาดที่ดินเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งานนะคะ หกสิบห้า ตารางวานะคะ โดยสิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็คือจะมีอาคารอพาร์ตเมนต์นะคะ หอพักจำนวน สอง อาคารนะคะ ก็จะแบ่งเป็นอาคาร หนึ่ง กับอาคาร สอง นะคะ ซึ่งทั้งหมดรวมกันนะคะ จะมีห้องพักอยู่จำนวน สามสิบสอง ห้องก็คืออาคารละ สิบหก ห้องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแต่ละอาคารกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากอาคารด้านหลังแคทก่อนเลยนะคะ อาคารนี้ก็คือจะเป็นอาคารที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นความสูงเนี่ยสองชั้นนะคะจำนวนห้องพักทั้งหมดในอาคารที่สองเนี่ยจะมีอยู่จำนวน สิบหก ห้องพักนะคะ แล้วก็คือตอนนี้ผู้เช่าเนี่ยก็คือเต็มทั้ง สามสิบสอง ห้องเลยนะคะ พอเราเข้ามาตรงนี้นะคะ ในส่วนของอาคารที่สองเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ เครื่องกดน้ำแบบหยอดเหรียญนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวกล้อง ซี ซี ที วี นะคะ เรียกว่ามีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ให้กับผู้เข้าพักเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราพามาชมห้องตัวอย่างกันค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นห้องพักนะคะที่เป็นห้องตัวอย่างนะคะในอาคารสองนี้นะคะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยนะคะในห้องนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ เตียงนะคะ ตู้ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ อ่า อ่างล้างจานด้านหลังอันนี้ก็คือให้มาครบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เออใครที่สนใจจะซื้อเนี่ยก็คือทางเจ้าของก็ขายแบบครบแบบนี้เลยค่ะ และเดี๋ยวเราไปชมอาคารที่หนึ่งกันบ้างค่ะ อาคารที่หนึ่งนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็ไม่ได้แตกต่างจากอาคารที่สองเลยค่ะ ก็จะมีระบบกล้องวงจรปิดนะคะ มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ ตู้กดน้ำแบบหยอดเหรียญเช่นกันค่ะ และอันนี้ก็คือตัวอย่างห้องในอาคารที่หนึ่งนะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะ เฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง พัดลม แอร์นะคะ ตู้เย็น แล้วก็เตียงนอน อันนี้เรียกว่าให้มาครบเหมือนกันค่ะ สำหรับภาพรวมนะคะของ Happy House Apartment นะคะ เรียกว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับผู้เช่าเป็นอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารนะคะที่ออกแบบนะคะ เรียกว่ารับลมแล้วก็ระบายอากาศนะคะได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องเองนะคะ โดยขนาดของห้องก็ให้มาพอสมควร สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันนะคะ รวมไปถึงที่นี่ยังมีที่จอดรถค่อนข้างเยอะนะคะ รองรับผู้เข้าพักได้เนี่ยเรียกว่าครบทุกห้องเลยนะคะ รวมไปถึงในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นตู้กดน้ำนะคะ หรือว่าเครื่องซักผ้านะคะ ระบบกล้องวงจรปิดอันนี้ก็เรียกว่าอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของมินิมาร์ทนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจที่เนี่ยก็คือทางเจ้าของอะค่ะเขาจะแถมตัวมินิมาร์ทอะให้ไปด้วยนะคะ เรียกว่าธุรกิจอพาร์ตเมนต์นะเนาะมันก็ต้องมีแบบมินิมาร์ทอยู่ด้วยเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้าพักอีกทีนึงค่ะสำหรับวันนี้นะคะแคทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าแคทจะพาไปชมทรัพย์ที่ไหนนะคะ หรือจะพาไปเที่ยวหรือจะพาไปทำอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่อง Antonio แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้แคทขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ